เจ้าหญิงทนาย ในอาณาจักรห่างไกล เจ้าหญิงโดโรธีอยู่ในวัง แต่เธอก็รู้สึกไม่เป็นเจ้าหญิงที่แท้จริง เธอไม่เหมือนกับราชวงศ์คนอื่นๆ เพราะเธออยากจะใช้ชีวิตในโลกนอกวัง
เจ้าหญิง ท่านราชาอนุญาตให้ท่านเรียนกฎหมาย แต่ท่านไม่มีทางให้เจ้าหญิงเป็นทนายหรอก
เจ้าหญิงมุ่งมั่นที่จะเป็นทนาย ตอนนี้เธอเรียนจบแล้ว และเธอก็อยากจะเข้าไปเมืองเพื่อทำงาน แต่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ท่านพ่อ ข้าพร้อมที่จะเข้าเมืองไปเริ่มเป็นทนายแล้ว ไปช่วยคนที่ลำบาก
ข้าให้เจ้าเรียนตามใจ แต่นี่มันมากเกินไป เป็นเจ้าหญิงต้องอยู่ในวัง ไม่ใช่ไปโวกเวกในห้องว่าความนั่น
ข้าเกิดมาเพื่อสร้างประโยชน์ท่านพ่อ ข้าช่วยอาณาจักรได้ในแบบที่คนอื่นก็ทำไม่ได้
พอที ห้ามเถียง ข้าไม่คุย เจ้ากำลังไล่ฝันลมๆแล้งๆ คนในวังไม่คู่ควรกับการอยู่ในศาล โดโรธีรู้ว่าความมุ่งมั่นของเธอนั้นจะไม่มีทางทำให้เธอผิดหวัง ถึงแม้ว่าเธอจะเจ็บใจ เธอก็ไม่ยอมแพ้ แต่ไม่นานอุปสรรคของโดโรธีก็ใหญ่หลวงขึ้น เราจะช่วยเจ้าได้ยังไง เจ้าเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ ฮู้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 โชคไม่ดีนะที่ข้าโดนมองว่าเป็นอย่างนั้น แต่ท่านจะรู้ความจริงได้ยังไง เฮ้ย ข้าไม่อยากจะบอกท่านนะท่านราชา แต่ข้าเอาข่าวร้ายมาให้ และบ้านของท่านดินแดนนี้ มันเป็นของข้าแล้ว
อะไรกันนะ
เขาพูดอะไรเนี่ยหมายความว่าอย่างไงกันนะ
เดี๋ยวฉันได้ยินถูกหรือเปล่า
อะไรนะ เจ้าจะบ้าไปแล้วเหรอ ที่นี่ เป็นของครอบครัวข้ามาหลายศตวรรษ พ่อของข้าเพิ่งจะตายไปไม่นาน และข้าไปเจอเอกสารนี้ในห้องนอนของเขา เชื่อข้า ข้าเองก็แปลกใจเหมือนกัน แต่ความจริงคือข้ามาเพื่อทวงของของข้าคืน ไม่มีทาง
ท่านพ่อ เอกสารนี้มันเป็นของจริง
ว้าว รวดเร็วมาก <coughs> แน่นอน นี่ละของจริง เจ้าจะไปร้องเรียนในศาลก็ได้นะ แต่เอาจริงๆ ใครจะเสียเวลา คนในวังอย่างพวกเจ้านะย้ายไปอาณาจักรอื่นๆก็ได้นี่นะ เฮ้ย ข้าเข้าใจว่ามันเกินจะรับได้ แต่ข้าให้เวลา 36 ชั่วโมงในการย้ายออก ข้ารู้ว่าเจ้าเลือกที่จะจบมันอย่างสงบ ท่าทางข้าต้องระวังเจ้าหญิงนั่นไว้ซะแล้ว ราชาพร้อมย้ายสำหรับเขามันเป็นแค่ดินแดนเล็กๆที่เขามี ไม่คุ้มค่าจะเสียเวลา
นี่บ้านของเราท่านพ่อ เรายอมไม่ได้หรอก คุณมาลาชีนั่นก็ดูแปลกๆด้วยนะ เขามาถูกเวลาเกินไป
แต่เอกสารของเขาเป็นของจริงนี่เอกสารไม่ได้ปลอมและคนของเราไม่อยากจะร้องเรียนเราจบมันแบบเงียบๆโดยไม่ต้องให้ประชาชนได้ยินก็ได้ แต่สัญชาตญาณของโดโรธีนั้นไม่ยอม นี่คือโอกาสที่นางจะได้ใช้ความรู้ของนางในการปกป้องประชาชน แต่สุดท้ายหลังจากหลายวันราชาก็ยอมให้โดโรธีเข้าประชุมด้วย และไม่นานเจ้าหญิงโดโรธีก็ได้ไปอุทธรณ์ข้อกล่าวอ้างของมาลาชีในศาล ทุกคนลุกขึ้นได้ ท่านขอรับ นี่คือเอกสารที่แสดงว่าลูกความผมเป็นเจ้าของดินแดนนี้ ผมได้ส่งก๊อปปี้ให้กับทางฝั่งวังแล้วขอรับ
เดี๋ยวนะ เอกสารนี่มันไม่เหมือนกับที่ข้าเห็นในวังนี่
เอกสารชัดเจนนะ จะยุ่งยากทำไมเล่าก็ทิ้งดินแดนไปเลยสิ เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะราชาจะต้องเสียดินแดนแล้ว
ฮะ อะไรนะ โอ้ตาย เอกสารอันนี้เป็นของปลอมค่ะท่าน ข้าขอเอาเรื่องนี้ขึ้นศาล
กล่าวหาแบบรุนแรงนั่นน่ะ ท่านเป็นเจ้าหญิงแต่เราก็ไม่ให้ท่านมาทำให้ระบบศาลของเราเสียหายได้หรอกนะ
ฉันพูดในฐานะทนายค่ะท่าน ไม่ใช่เจ้าหญิง
เฮ้ย งั้นก็ได้แต่ขอให้มีมูลก็แล้วกัน พรุ่งนี้มาเจอกัน และในคืนนั้น
<laughs> ก็
ข้าพิกซี่ ชื่อว่าปักข้าดูแลครอบครัวเจ้ามานานแล้วหลายยุค ข้ามาเพื่อช่วยท่าน
หลายยุคเหรอ ไม่มีใครเคยบอกข้าเลย
เราไม่ประกาศตัวหรอก เทพพิทักษ์น่ะมีกฎ เดี๋ยวก่อน เจ้าร้องทำไม
<laughs> พ่อไม่คุยกับข้า ข้าทำให้เขาอับอายในวันนี้
เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ วันนี้น่ะเจ้าทำได้ดี แต่ว่าเจ้าจะต้องทำอะไรที่มากกว่านั้นหน่อยในกรณีนี้ เราจะใช้เวทมนต์ช่วย เราจะสั่งสอนพ่อมดชั่วร้ายนั่น
เดี๋ยว พ่อมดเหรอ ใครเป็นพ่อมด
เจ้าไม่รู้เรื่องเลยนะ เจ้าไม่สงสัยเลยเหรอว่า ทำไมราชา ศาลและทางคณะลูกน้องของพ่อเจ้าพร้อมที่จะทิ้งดินแดนนี้ง่ายๆ นั่นมลาชี มันใช้เวทมนต์ มันเป็นพ่อมดใหม่ที่ย้ายเข้ามาและอยากจะได้ดินแดนของเรา แต่เจ้าน่ะไม่โดนมนต์ของมัน
เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกัน ดินแดนเรามีเวทมนต์เหรอ
โอ้ ต้องเล่าอีกเยอะเลย ร้องไห้ก่อนนะ โอเค เอาล่ะนะ เจ้าพูดถูก เอกสารนั่นเป็นของปลอม แสดงว่าพยานอย่างคุณ วิลลิสโกหก เจ้าไปจัดการเขา และข้าจะหาเอกสารดั้งเดิมมาให้ พวกมันจะต้องอยู่ไหนสักที่
โอ้ว้าว จะเข้าใจได้ยังไงดีอะ แต่ข้ารู้ว่าตัวเองมองมาลาชีถูกแต่แรก มาสั่งสอนมันกันดีกว่า
ดีมาก เจอกันพรุ่งนี้นะ ไปทนายใส่มันกัน
ทนายใส่มันเหรอ
เช้าวันถัดมา โดโรธีเข้าศาลอย่างมั่นใจกว่าครั้งไหนๆ ทั้งหมดลุกขึ้นได้
คุณวิลลิสคะ คุณเห็นว่าคุณมาลาชีเนี่ย เจอเอกสารในเช้าวันพฤหัสจากห้องของพ่อเขาใช่ไหมคะ ตอนเวลา9 โมงสินะ
ใช่แล้วขอรับ
แต่ว่าเช้าวันนั้นหมาของคุณวิ่งเข้าป่าไปเหรอ คุณเอาหมาไปหาหมอเช้าวันนั้นในวันเดียวกันตอน9:30 นตามที่ลงทะเบียนกับคลินิกเอาไว้ คุณเนี่ย โกหกภรรยาของคุณเหรอคะ งั้นให้ฉันเอาภรรยาคุณมาไหม
ไม่ อย่าเอาเมียผมมาเกี่ยวอะแน่นอนสิผมพาหมาไปหาหมอ
แต่ว่าคลินิกอยู่อีกฝั่งของเมือง เดินทางก็3 ชั่วโมง งั้นคุณจะต้องขับรถไปกลับประมาณ6 ชั่วโมง งั้นคุณมี2 ตัวตนในเวลาเดียวกันได้ยังไงล่ะคะ
ผมไม่สบายแล้วขอกลับบ้านก่อนนะ และตอนนั้นมีเสียงเคาะแก้วที่ชั้นศาล ทุกคนมองไปรอบๆไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแต่ว่าโดโรธี รู้ว่านั่นคือนางฟ้า
ท่านคะ ฉันขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ
เจ้ามันไร้ประโยชน์จริง เราพยายามแล้วขอรับแต่ว่านางเก่งจริงๆอะ ทำไมเวทมนต์ของข้าถึงใช้กับนางไม่ได้นะ คุณโดโรธี มีหลักฐานอะไรที่อยากจะนำเสนออีกไหม ท่านขอรับขออนุญาตขอรับพยานโกหกแต่ไม่ได้หมายความว่าลูกความผมโกหก เอกสารชัดเจน และคุณโดโรธีพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเป็นของปลอมนะขอรับ
ศาลที่เคารพถ้าอย่างนั้นข้าขออนุญาตเอาเอกสารดั้งเดิมมานะ
โอ้มีเอกสารดั้งเดิมอีกแล้วเนี่ยนี่มันอะไรกัน
ว่าไงนะมีเอกสารดั้งเดิมอีกฉบับอย่างนั้นเหรอ
โกหกของผมคือของดั้งเดิมขอรับท่าน
ศาลที่เคารพลองตรวจผนึกของเอกสารดูสิคะ คุณมลชีบอกว่าพวกมันแก่หลายปีแล้ว แต่ว่าเขาลืมรายละเอียดสำคัญไป ตราประทับน่ะเปลี่ยนทุกปีเพื่อกันการปลอมแปลง และผนึกเอกสารของเขาก็มาจากปีนี้ซึ่งสมัยก่อนมันไม่มี
แบบนี้สถานการณ์ก็พลิกแล้วนะเซ่แบบนั้นน่ะ
โอ้ตายจริงไม่อยากจะเชื่อเลยตายแล้วนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ฉันอยากจะแสดงบันทึกการคลังของเราจากเอกสารของฉันนะคะความจริงแล้วเนี่ย ความจริงมันก็อยู่ตรงหน้าแล้วค่ะศาลที่เคารพ
คุณมาลาชีเอกสารมันเป็นของจริงนะ มาลาชีแปลกใจมากทำไมแหวนของเขาถึงใช้งานไม่ได้ เลิกสาร
โอ้ พระอาทิตย์เนี่ยสวยงามจริงๆเลย แน่นอนเจ้าหญิงโดโรธี หรือว่าข้าควรจะเรียกทนายโดโรธีดีเพคะ <laughs>
โดโรธี ข้าใช้เวลาทั้งชีวิตเชื่อว่าตัวเองตัดสินอนาคตของเจ้าได้เพื่อปกป้องดินแดนเราแต่เจ้าแสดงให้ข้าเห็นว่ากฎมันเป็นอะไรมากกว่าที่เห็น มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิทธิ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าไม่มีใครที่จะพรากสิทธิไปจากเจ้าได้ราชาเองก็ทำไม่ได้
ขอบคุณเพคะท่านพ่อ ข้าแค่อยากจะสร้างประโยชน์บ้าง
และเจ้าทำได้แล้วมากกว่าที่ข้าคิดเยอะเลย
<laughs> ข้าชอบตอนจบที่สวยงาม
ปัก ข้าดีใจมากที่เจอเจ้า แต่ข้าไม่เข้าใจนะ ทำไมเวทมนต์ของมลชีใช้กับผู้พิพากษาไม่ได้
โอ้ ก็นะ เวทมนต์ของเขาน่ะมันใช้ได้กับคนที่ไม่มั่นใจ ไม่เด็ดขาดแต่ว่าหลังจากที่ผู้พิพากษาเด็ดขาดแล้วว่าเอกสารน่ะเป็นของจริงแท้แน่นอนเวทมนต์ก็ทำอะไรเขาไม่ได้จำได้ไหมว่าเวทมนต์โบราณอยู่ในดินแดนที่เจ้าเดิน
ตรงไหนล่ะ
โชคดีนะเจ้าหญิง ข้าต้องไปแล้วท่านนายสาว
เฮ้ย
ปักพูดถูก ความมุ่งมั่นของโดโรธีนั้นเกิดจากวังและย้ายไปยังห้องศาล เพื่อจะช่วยคนที่ลำบาก และมาลาชี เขาก็มีนางฟ้าที่จะต้องรับใช้ ไปตลอดชีวิต โอ้ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้กันนะ
<laughs>